สวัสดีค่ะ โค้ชจิ๊กมาแล้วค่ะ มารับสิ่งดีๆนะคะ กับวันนี้นะคะ ตอนที่4แล้วนะคะ กับจุดประกาย เอ้ยไม่ใช่จุดประทัดในหัวใจ สร้างความยิ่งใหญ่ให้กับชีวิตตอนที่4นะคะ เป็นโปรแกรมนะคะ พิเศษที่แม่ครูสิตานะคะ นำมาถ่ายทอดให้นะคะ แล้วนะคะโค้ชนะคะ ตื่นรู้โค้ชก็นำมาถ่ายทอดให้อีกทีนึงนะคะ สวัสดีค่ะ สวัสดีคนที่เข้ามานะคะ กับโปรแกรมพิเศษนี้นะคะ วันนี้ตอนที่4แล้วนะคะ มันหลุดไปนะคะ ตะกี้มันหลุดไปนะคะ วันนี้ตอนนี้ก็เลยมาใหม่ แต่ก่อนอื่นนะคะ ขอโค้ชนะคะ แชร์ตัวเองไปที่หน้าเฟซสักครู่ ไปที่หน้ากลุ่มสักครู่นะคะ ก่อนที่เราจะคุยกันนะคะ สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ เดี๋ยวนะ ขอแชร์ตัวเองสักครู่ก่อน สักครู่นะคะ สักครู่นะคะ สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ คุณชะเอมใช่ไหมคะ สวัสดีค่ะ นะคะ กับวันนี้นะคะ หัวข้อนะคะ มันไม่ใช่หัวข้อหรอก มันเป็นโปรแกรมนะคะ แต่วันนี้เป็นตอนที่4นะคะ กับจุดประทัดในหัวใจสร้างความยิ่งใหญ่ให้กับชีวิตนะคะ ตอนที่4นะคะ โค้ชนะคะ ตื่นรู้นะคะ กับสิ่งที่แม่ครูสิตานำมาถ่ายทอดนะคะ แล้วก็ได้รับสิ่งดีๆ แล้วก็นำมาแบ่งปันต่อนะคะ การที่เรานะคะจะจุดประทัดให้กับตัวเองสร้างพลังให้กับตัวเองได้เนี่ย สิ่งที่คุณต้องทำนะคะ ก็คือการที่เรานะคะ ต้องไปเรียนรู้นะคะ กับคนที่เขาประสบความสำเร็จ กับคนที่เขาเป็นมืออาชีพในด้านนั้นๆ ถ้าในวันนี้คุณอยากจะประสบความสำเร็จ คุณอยากจะมีสิ่งดีๆขึ้นนะคะ ในชีวิตของคุณนะคะ สิ่งที่คุณนะคะต้องทำนะคะ ก็คือให้คุณนะคะ พาตัวเองไปเรียนรู้นะคะ เอาเทคนิคนะคะ เอาสิ่งที่คนที่เขาประสบความสำเร็จเขาทำน่ะ มาปรับใช้กับตัวเรานะคะ มาปรับประยุกต์มาเป็นตัวของตัวเรานะคะ อาจจะไม่ได้นำมาซะทั้งหมดนะคะ แต่เรานะคะนำมาปรับใช้ เช่นในวันนี้ถ้าคุณเป็นคนหนึ่งที่อยากจะขายของออนไลน์ให้เก่งๆนะคะ สิ่งที่คุณต้องทำก็คือคุณต้องพาตัวเองนะคะ ไปเรียนรู้กับคนที่เขาขายเก่งขายดีใช่ไหมคะแต่ถ้าคุณเอาตัวเองไปเรียนรู้กับคนที่เขา ตีกอล์ฟหรือว่าไปเรียนรู้กับคนที่เขานะคะ เล่นกีฬามันจะได้ไหมคะ มันก็ไม่ได้เพราะว่ามันไปคนละทางใช่ไหมคะ แต่ถ้าคุณนะคะ เอาตัวเองไปคลุกคลีนะคะ ไปดูเอาเทคนิคเขาที่ เอ้ย เขาทำยังไงเขาขายดี เอ้ย ทำยังไงเขาถึงมียอดขายมีคนนะคะ มาสนใจแล้วก็ซื้อของของเขาเป็นจำนวนมากๆ ทำให้เขารวยนะคะ เอาเทคนิค เอาวิธีการนะคะ จากเขามาปรับใช้ในตัวเรานะคะ คุณนะคะ ต้อง แล้วเวลาที่คุณนะคะ นำนะคะ เทคนิคมาใช้แล้วนะคะ คุณก็ต้องลงมือทำนะคะ บ่อยๆ ซ้ำๆ ถี่ๆนะคะ การที่คุณไปเรียนรู้แล้วคุณไม่ลงมือทำ มันก็สูญเปล่าใช่ไหมคะ มันจะเกิดประโยชน์อะไรใช่ไหมคะ การที่เราจะประสบความสำเร็จนะคะ นอกจากการเรียนรู้แล้วนะ ถ้าไม่ลงมือทำ มันก็จะไม่เกิดผล มันก็จะไม่พาเราไปถึงเป้าหมาย คุณนะคะ ก็ต้องพาตัวเองนะคะ ไปลงมือทำนะคะ เรียนรู้แล้วก็ลงมือทำ เรียนรู้แล้วก็ลงมือทำ ถ้าเรียนรู้นะคะ แล้วไม่นำลงมือทำ มันก็เท่ากับศูนย์ใช่ไหมคะ นั่นแหละ มันจึงทำให้ทุกๆคนนะคะ ส่วนมากนะคะ ไม่ประสบความสำเร็จ เพราะเรียนรู้อย่างเดียวแล้วบอกตัวเองว่าฉันรู้แล้ว ฉันรู้แล้วนะคะ คุณรู้ไม่จริงนะคะ ถ้าคุณรู้จริง คุณต้อง นำมาทำแล้วก็สร้างผลลัพธ์ มีผลลัพธ์ใช่ไหมคะ แล้วนะคะ เวลาที่คุณเรียนรู้กับคนสำเร็จเนี่ย คุณนะคะ เอาตัวเองนะคะ เข้าสู่สนามแม่เหล็กบ่อยๆ เอาตัวเองเข้าสู่สนามแม่เหล็กบ่อยๆ มันเป็นยังไง ก็คือการที่คุณเอาตัวเองนะคะ เข้านะคะ ไปเรียนรู้กับคนที่เขาสำเร็จนะคะ อ่านหนังสือพัฒนาตัวเองนะคะ อยู่กับสนามพลังงานบวก คนบวกบวกคลื่นบวกบวก ถ้าวันนี้คุณอยากเปลี่ยนชีวิต คุณอยากประสบความสำเร็จ คุณมัวเอาตัวเองนะคะ ตาหูจมูกของคุณเนี่ยไปอยู่กับคนที่เขานะคะ ไม่ได้มีผลลัพธ์อะไรเลย เอาตัวเองไปคลุกคลีนะคะ กับคนที่เขาไม่ประสบความสำเร็จไม่มีผลลัพธ์นะคะ คุณรู้ไหมคนคนนั้นน่ะจะดึงคุณนะคะ ให้กลับดิ่งลงนะคะ คนที่คุณนะคะคบอยู่5คนนะคะ จะมีผลต่อชีวิตของคุณทันที ถ้าคนใน5คนนั้นน่ะ ถึงแม้จะมี1คนที่เขาคิดลบ ถึงแม้จะมี1คนใน5คนนะคะ ที่ เขานะคะ มีพลังงานลบนะคะ ชอบนินทาชอบว่าร้ายคนอื่นชอบหงุดหงิดโมโห ถ้า1ใน5คนของคุณมีคนหนึ่งที่เป็นแบบนั้น เชื่อได้เลยว่าชีวิตของคุณมันก็จะเป็นแบบนั้นเช่นเดียวกันนะคะ คุณคือค่าเฉลี่ยของคนที่คุณคบนะคะ คบคนเช่นไรเป็นคนเช่นนั้น ถ้าวันนี้อยากประสบความสำเร็จ อยากจะจุดประทัดให้กับหัวใจตัวเอง อยากจะสร้างความยิ่งใหญ่ให้กับชีวิตของตัวคุณเอง คุณก็ต้องอยู่แต่กับคนที่มีพลังงานบวก มีนะคะ พลังงานความคิดที่ดีๆนะคะ ส่งเสริมกันและกันไปในด้านเดียวกันนะคะ มันถึงจะไปกันได้นะคะ แล้วข้อต่อมานะคะ ก็คือให้คุณนะคะ ชนะในตัวเอง เชื่อมั่นในตัวเองนะคะ เอาชนะใจตัวเองนะคะ เช่นในวันนี้ถ้าคุณอยากประสบความสำเร็จ แต่คุณอุ้ยขี้เกียจจังเลย วันนี้ฉันไม่ทำได้ไหม วันนี้ฉันไม่ไลฟ์สดได้ไหม เอ้ย วันนี้อยากพักผ่อนน่ะ ถ้าคุณนะคะ เป็นแบบนี้ คุณทำไม่สม่ำเสมอ คุณไม่มีวินัยในตัวเองนะคะ ความสำเร็จมันก็จะไม่ มันไม่เกิดขึ้นกับคุณอย่างแน่นอน ถ้าคุณนะคะ บอกตัวเองว่า อุ๊ย ไม่เป็นไร ฉัน จะ ลงมือทำในวันนี้ ฉันจะมีวินัยในวันนี้ ฉันจะสร้างตัวเองในวันนี้ แล้วถ้ามันสำเร็จแล้ว ฉันค่อยขี้เกียจก็ได้ คนสำเร็จเขาจะเป็นแบบนั้นนะคะ เขาจะลงมือทำ ทำ ทำ เขาจะทำบ่อยๆ ทำซ้ำๆ ทำทีๆนะคะ เขาทำให้มันสำเร็จก่อนนะคะ ทำให้เขา ไปสู่เป้าหมายก่อน แล้วเขานะคะ ค่อยขี้เกียจ อันเนี้ยนะคะ เป็นนะคะ สิ่งที่คนสำเร็จเขาทำกันนะคะ แล้วการที่คุณนะคะ หัวใจของ ความสำเร็จหัวใจของจักรวาลเนี่ยเวลาที่คุณตั้งเป้าแล้วคุณอยากไปถึงเป้าหมายนะคะสิ่งที่คุณต้องทำอีกอย่างหนึ่งนะคะก็คือการที่คุณต้องออกมาให้หัวใจของจักรวาลนะคะก็คือการให้ให้ก่อนจึงได้นะคะถ้าคุณตั้งจิตว่าคุณจะเอาจะเอาจะเอามันไม่มีทางได้แน่นอนแต่ถ้าวันนี้คุณตั้งจิตว่าคุณอยากจะให้จะส่งต่อสิ่งดีๆออกมาแบ่งปันสิ่งดีๆแชร์คลิปดีๆแชร์เรื่องราวดีๆเห็นอะไรที่มันดีๆนะคะคุณนะคะก็แชร์มันออกไปส่งต่อมันออกไปคุณให้ยิ่งคุณให้เท่าไหร่ให้ออกไปมากเท่าไหร่คุณก็จะยิ่งได้รับกลับเข้ามามากขึ้นเท่านั้นนะคะให้ก่อนจึงได้อันนี้เป็นหัวใจของจักรวาลคุณเห็นไหมคะว่าทำไมแม่ครูสิตานะคะถึงออกมาให้นะคะไปทุกช่องทาง ไม่ว่าจะเป็น YouTube TikTok นะคะ Instagram นะคะ Facebook โอ้แม่ครูสิตาเหมาหมดเลยนะคะไปหมดเพราะว่าพลังแห่งการให้พลังของการให้มันยิ่งใหญ่นะคะยิ่งเราให้ออกไปยิ่งเราสร้างคุณค่าให้กับผู้คนให้สิ่งดีๆกับผู้คนนะคะมันก็จะยิ่งสะท้อนกลับเข้ามาเราก็ยิ่งจะได้รับนะคะสวัสดีค่ะสวัสดีคนที่เข้ามานะคะนี่มันจึงเป็นหัวใจของจักรวาลนะคะครูสิตาถึงบอกให้เรานะคะว่าให้ก่อนนะลูกออกมาให้ก่อนอย่าเพิ่งคิดแต่จะเอานะอย่าคิดว่าแต่จะขายของเมื่อไหร่ก็ตามที่เรานะคะเอาความอยากนำนะคะมันจะไม่มีทางประสบความสำเร็จได้แต่ถ้าวันนี้เราตั้งจิตในการที่จะให้นะคะในการที่จะส่งต่อให้คุณค่าผู้คนนะคะเรื่องให้มองเรื่องเงินเป็นเรื่องรองนะคะให้เอาจิตของการให้เป็นเรื่องหลักนะคะเดี๋ยวเงินมันจะตามมาเองเมื่อเรานะคะคู่ควรนะคะจักรวาลนะคะเขาจะจัดสรรสิ่งดีๆมาให้กับตัวเราเองนะคะ แล้วเวลาที่นะคะข้อต่อมาเวลาที่คุณนะคะตั้งเป้าหมายนะคะแล้วจะไปถึงเป้าหมายได้เนี่ยบางทีนะคะคุณอาจจะมีเสียงเล็กๆในหัวของคุณนะคะที่จะมานะคะขัดแย้งคุณที่จะมา เขาเรียกอะไรขัดขวางคุณน่ะอาจจะมีเสียงเล็กๆในหัวมาคัดค้าน เฮ้ยเป็นไปได้เหรออุ้ยมันทำไม่ได้หรอกเธอทำไม่ได้หรอกโอ้โห เธอตั้งเป้าใหญ่เกินไปมันทำไม่ได้หรอกมันไม่ทางเป็นไปได้หรอกเธอมันไม่มีทางสำเร็จหรอกเงียบ นะคะให้เรานะคะบอกเสียงเล็กๆ ของตัวเราเองนะคะบอกเขาว่าเงียบไปเลยฉันเชื่อว่าฉันทำได้คนสำเร็จเขายังทำได้เลยเมื่อมีคนทำได้ฉันทำได้ กฎจักรวาลกฎแรงดึงดูดนะคะเขานะคะ บอกว่าถ้าเรามาถูกทางยังไงคิดดีคิดบวกยังไงเราก็สำเร็จให้เรากำจัดเสียงเล็กๆในหัวของเรานะคะตัดมันออกไปนะคะตัดมันออกไปนะคะพอมัน คิดขึ้นมาหรือผุดขึ้นมานะคะถ้าเราจับมันทันถ้าเรารู้เท่าทันนะคะเสียงเล็กๆในหัวของเราเนี่ยเขาจะกลัวนะคะเขาจะกลัวว่าเอ้ยทำไมเธอจับฉันได้อะเอ้ยทำไมเธอรู้ทันฉันนะคะให้เรากำจัดเสียงเล็กๆในหัวก่อนนะคะถ้าเรา รู้เท่าทันเสียงเล็กๆในหัวของเราแล้วเรานะคะบอกเขาว่าเราทำได้เงียบไปเลยนะคะเขาจะกลัวแล้วเขาก็จะไม่นะคะมา เขาเรียกอะไรมาขัดขวางเราอีกนะคะ แล้วข้อต่อมานะคะเมื่อเรานะคะตั้งเป้าหมายลงมือทำเรียนรู้แล้วนะคะสิ่งที่คุณต้องทำอีกอย่างหนึ่งคือ คุณให้อยู่ในลูกของตัวเองปล่อยวางเรื่องของคนอื่นนะคะไม่ไปยุ่งไม่ไปวุ่นวายเรื่องของคนอื่นคนอื่นเขาจะคิดยังไงคนอื่นเขาจะมองเรายังไงไม่ต้องไปสนใจคนอื่นเขาจะมาบอกว่าอุ้ยเธอน่ะมันทำไม่ได้หรอกอุ้ยฝันใหญ่เกินไปนะเราน่ะ ไม่มีทางสำเร็จหรอก ใครเขาจะเป็นยังไงเขาจะมองเราแบบไหนปล่อยให้เป็นเรื่องของเขาเราเอาตัวเราเรารู้ว่าเรากำลังทำอะไรเรารู้ว่าเราทำเพื่อใครนะคะนั่นก็เพียงพอแล้วไม่ต้องไปยุ่งไม่ต้องไปเก็บมาคิดว่าทำไมต้องมาว่าฉันทำไมเธอต้องทำแบบนี้ทำไมเธอถึงไม่เห็นดีกับฉันหรือคนคนนั้นนะคะอาจจะเป็นพ่อแม่เราเป็นลูกเราสามีเราแฟนของเรานะคะ เราบอกกับตัวเองว่าไม่เป็นไรถึงเขาจะพูดอะไรให้เขาพูดไป นั้นมันเป็นความคิดของเขามันเป็นโลกของเขาแต่เรารู้ว่าเรากำลังทำอะไรมันก็เพียงพอแล้วนะคะหัวใจจักรวาลอีกอย่างหนึ่งก็คือให้คุณนะคะมีความซื่อสัตย์ต่อตัวเองมีความซื่อสัตย์ต่อผู้อื่นมีความซื่อสัตย์ต่อโลกใบนี้นะคะสิ่งสำคัญคือความซื่อสัตย์ ความซื่อสัตย์เนี่ย คุณซื่อสัตย์ต่อตัวเองไม่คดโกงคนอื่นนะคะ ซื่อสัตย์ในการลงมือทำซื่อสัตย์ในด้านการคิดดีนะคะคุณบอกตัวเองว่าคุณจะคิดดีคุณบอกตัวเองว่าคุณจะนอนนะคะให้มัน เพียงพอนอนแต่หัววันนะคะนี่คือถ้าคุณนะคะนอนแต่หัววันคุณก็ซื่อสัตย์กับตัวเองแล้วกินอาหารดีๆ ซื่อสัตย์ต่อตัวเองนะคะซื่อสัตย์ต่อตัวคนอื่นก็คือนะคะไม่นะคะไป คดโกงคนอื่นเวลาที่เขาสั่งของมาโอนเงินมานะคะ คุณก็ต้องส่งสินค้าให้กับเขานะคะ ซื่อสัตย์ต่อโลกใบนี้ก็คือการที่คุณนะคะทำความดีนี่แหละทำความดีนะคะ ส่งต่อสิ่งดีๆออกไปให้ผู้คนนะคะทำให้โลกใบนี้น่าอยู่ คุณก็อาจจะเป็นส่วนเล็กๆนะคะ ที่จะทำให้โลกใบนี้น่าอยู่นะคะ มีความซื่อสัตย์นะคะ นี่แหละเขาถึงเรียกว่านะคะ การที่คุณจะจุดประทัดในหัวใจให้กับตัวเอง สร้างพลังให้กับตัวเองนะคะ เป็นการดึงดูดนะคะ สิ่งดีๆเข้ามาในชีวิตให้นะคะ ให้ก่อนจึงได้นะคะ จุดประทัดแห่งหัวในหัวใจนะคะ คือการให้ความสุขกับตัวเอง ให้ความสุขแก่ผู้อื่น ให้สิ่งดีๆกับผู้อื่นนะคะ โอ้โห สุดยอดมากๆเลยนะคะ หวังว่านะคะคลิปนี้นะคะของโค้ชนะจะไปทำให้ทุกๆคนที่เข้ามาดูที่เข้ามารับชมได้รับสิ่งดีๆตอบกลับไปเช่นกันนะคะ โอ้ยเสียงเริ่มแหบแล้วนะคะ เดี๋ยวเจอกันใหม่คลิปหน้านะคะ แล้วจะมีอะไรดีๆนะคะ มาฝากทุกๆคน วันนี้ไปแล้ว สวัสดีค่ะ อุ้ยเสียงโค้ชแหบแล้วนะเนี่ย <coughs> ขออภัยนะคะ เสียงไม่ค่อยดี แต่ก็อยากให้เนาะ ไปแล้ว